เรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ข้าวของแพงเนี่ย มันมีข่าวลือข่าวปล่อยออกมา เกี่ยวกับราคาข้าว ที่ทำให้อธิบดีกรมการค้าภายใน คุณวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมต้องออกมาชี้แจงแถลงไขครับท่านผู้ฟังครับสองเรื่องด้วยกัน หนึ่ง มีข่าวลือว่าข้าวเปลือก ตอนนี้ราคามันตกต่ำในรอบ 10 ปี แล้วก็สวนทางกับข้าวถุง ข้าวสารถุงเนี่ย ปรากฏว่าทางนั้นมันปรับสูงขึ้น ข้าวเปลือกราคาถูก ข้าวสารราคาแพง นี่มันมีข่าวปล่อยออกมาแบบนี้ อธิบดีกรมการค้าภายในต้องออกมาชี้แจงครับ ไม่จริง ไม่จริง เพราะกรมการค้าภายในมีการติดตามสถานการณ์ข้าวเปลือกอย่างใกล้ชิดทุกวัน แล้วก็บอกว่าราคาข้าวเปลือกตอนนี้นะครับ ความชื้นไม่เกิน 15% เนี่ย ถ้าเป็นหอมมะลิราคาอยู่ที่ 14,500 บาท ถึง 15,600 บาทต่อตัน แล้วก็ถือว่าสูงกว่าราคาในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วด้วยนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ราคาต่อตันอยู่ที่ 10,862 บาท เอาส่วนข้าวเปลือกปทุมธานี ข้าวเปลือกปทุมธานี ราคาอยู่ที่ 11,000 บาท ถึง 11,700 บาทต่อตัน อันนี้ก็สูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะฮะ นี่อันที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เรื่องที่สอง เรื่องเกี่ยวกับข้าวสาร มันมีข่าวลือข่าวปล่อยออกมาว่า ข้าวสารถุงจะปรับขึ้นอีก 30 บาทต่อกิโล ในเดือนต้นเดือนเนี่ย ในช่วงต้นเดือนนี้นะฮะ อันนี้ท่านอธิบดีวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม ก็ได้ชี้แจงว่า ทางกรมการค้าภายในได้มีการประชุมร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการข้าวถุง และก็ผู้ประกอบการรายใหญ่ ซึ่งได้รับการยืนยันว่าไม่มีการปรับขึ้นราคาครับ มีเพียงแค่การปรับโปรโมชั่นของเขาเท่านั้น ซึ่งทางผู้ประกอบการข้าวถุง เขาบอกว่าเขาจะจัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย แล้วบางรายบอกว่ามีแผนที่จะปรับลดราคาลงมาอีกต่างหาก ประมาณ 5% ถึง 3% ถึง 5% อีกด้วยนะฮะ